วันนี้นะครับพบกับสุดยอด เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz ราคาป้ายแดงอยู่ที่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเลยนะครับ พบกับ Mercedes-Benz GLE สามห้าศูนย์ ดี Coupe AMG วันนี้ราคาหั่นมาเหลือเพียงแค่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ประหยัดไปเกือบ สาม ล้านบาทเลยนะครับ GLE สามห้าศูนย์ ดี Coupe รุ่นนี้นะครับเป็น เอส ยู วี ขนาด ห้า ที่นั่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดและสุดทรงพลัง สามพัน ซีซี เทอร์โบ หก สูบ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดมหาศาลมากเลยนะครับอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด วินาที ความเร็วสูงสุดของรถคันนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่าทำได้ถึง สองร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง GLE คันนี้นะครับเป็นสไตล์คูเป้สังเกตได้จากหลังคาด้านหลังครับที่มีขนาดลาดลงและกันชนด้านท้ายที่มีขนาดใหญ่และสูงขึ้น ไฟท้ายที่มีขนาดเล็กลงและเรียวลงทำให้รถคันนี้เป็นรถที่มีขนาดใหญ่แต่มีความปราดเปรียวคล่องแคล่วและมีความเป็นสปอร์ตดุดันสวยงามมากๆคันนี้มาพร้อมกับตัวออปชั่นตัวท็อปของเขานะครับ ชุดแต่ง AMG รอบคัน ไฟหน้าที่เป็นระบบ LED Intelligent Light System ล้อแม็ก Double Spoke ขนาดถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว และมี side running board ช่วยในการขึ้นลงรถได้สะดวกมากยิ่งขึ้น หลังคาด้านบนเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อำนวยความสะดวกสบายด้านหลังนะครับ ด้วยฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และปลายท่อคู่แบบ AMG นั่นเองนะครับ เมื่อขึ้นมานั่งบนรถต้องบอกเลยว่า side running board เนี่ยช่วยในการขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นภายในของคันนี้นะครับตกแต่งอย่างหรูหราด้วยเบาะสี Saddle Brown และเบาะคู่หน้าก็เป็นระบบปรับไฟฟ้าเพราะ Memory Package นะครับผมตัวพวงมาลัยก็สามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้าจะลิงก์กับตัว Memory Package การดีไซน์การออกแบบตกแต่งของเขาต้องเรียกได้ว่าหรูสมราคาเลยครับเพราะว่าคอนโซลหน้าทั้งหมดหุ้มด้วยหนังแท้ทั้งคัน และหน้าจอของเขาก็เป็นหน้าจอรุ่นใหม่ก็มีตัวกล้องรอบคันช่วยในการเรื่องถอยจอด และมีไฟ Ambient Light สามารถปรับได้ถึง สาม สี และยังมีระบบเครื่องเสียง Harman Kardon ตัวนี้ก็จะมีเสียงที่เหมือนเราอยู่ในโรงหนังเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวหน้าจอของเขาก็จะเป็นหน้าจอที่ควบคุมได้ด้วยระบบทัชสกรีนเห็นรถใหญ่ๆ และออปชันเยอะขนาดนี้นะครับ ช่วงล่างของเขานะครับ เวลาปรับสภาพการโหมดการขับขี่ก็สามารถปรับได้ง่ายดายด้วยปุ่ม control ตรงกลาง จะมีแบบ Individual Sport Comfort หรือว่าเป็นแบบถนนลื่น และยังมีระบบช่วยลงเขาด้วยนะครับ เพราะช่วงล่างของคันนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าแข็งเลยเพราะว่านี้เป็นแบบ Air Suspension และยังสามารถปรับช่วงล่างให้สูงขึ้นนะครับเพิ่มความนุ่มนวลของตัวรถเวลาเราบรรทุกของเยอะหรือว่าผู้โดยสารเต็มคันนะครับผมยังไม่หมดเท่านั้นนะครับคันนี้มีแอร์ที่สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ด้วยนะครับและสะดวกสบายนะครับด้วยที่อุ่นที่รองแก้วเวลาเดินทางไกลนะครับเรามีกาแฟร้อนหรือกาแฟเย็นเนี่ยเราไม่ต้องห่วงนะครับเพราะเรามีที่วางแก้วสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับต้องเรียกว่ารถคันนี้สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยมาให้มาอย่างครบครัน และที่สำคัญนะครับสามคันก่อนหน้านะครับไม่มีสต็อกนะครับขายหมดเกลี้ยงคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆและที่สำคัญอีกอย่างนึงนะครับเลขไมล์น้อยมากๆเพียงแค่ สองหมื่น กิโลกับรถปี สองพันสิบหก ราคาย้ำกันอีกทีนะครับรถใหม่ป้ายแดงนะครับอย่าลืมนะครับ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท วันนี้เราขายเพียงแค่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ราคานี้มีที่แค่ BENZ NK ที่เดียวนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ GLE คันนี้นะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆเพิ่มเติมครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างของจอตอนนี้ได้เลยนะครับ รถใหม่ เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ วันนี้ ห้า ล้านเราก็ยังไม่ขาย เราขายเพียงแค่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ประหยัดเกือบเกือบสามล้านบาทเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ จะเลือกซื้อรถเบนซ์มือสองทุกครั้ง ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ